เสียงกระซิบในชั้นหนังสือ แสงแดดยามเย็นสาดส่องผ่านกระจกบานสูงของห้องสมุดเก่าแก่ ก่อให้เกิดลำแสงที่เต็มไปด้วยฝุ่นละอองลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ กลิ่นกระดาษเก่าเคล้ากับน้ำยาขัดพื้นไม้ สร้างบรรยากาศอันเป็นเอกลักษณ์ที่มินคุ้นเคยเป็นอย่างดี วันนี้เป็นเวรของเธอที่ต้องจัดหนังสือให้เข้าที่หลังเลิกเรียน ความเงียบสงัดมีเพียงเสียงสันหนังสือที่เธอสอดกลับเข้าชั้นดัง กึกเป็นครั้งคราว
No intoleration.
โรงเรียนแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และห้องสมุดก็เหมือนหัวใจที่เก็บงำเรื่องราวมากมายเอาไว้ โดยเฉพาะเรื่องเล่าเกี่ยวกับ ชั้นหนังสือต้องห้าม ที่ตั้งตระหง่านอยู่มุมในสุด มันถูกกั้นไว้ด้วยเชือกกำมะหยี่สีแดงเก่าซีด และโซ่เหล็กเส้นใหญ่ ที่คล้องแม่กุญแจโบราณขึ้นสนิมเขรอะมีป้ายไม้สลักคำว่า ห้ามเข้าโดยเด็ดขาดแขวนอยู่ รุ่นพี่เคยเล่าตำนานต่างๆ นานา บางก็เป็นที่เก็บหนังสือคุณไสย บางก็ว่าเคยมีนักเรียนหายตัวเข้าไปในนั้น แต่สำหรับมิน มันก็เป็นแค่เรื่องเล่าไร้สาระที่ใช้แกล้งรุ่นน้องเท่านั้น